สวัสดีครับ ผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องแล้วก็พรีวิวสั้นๆนะครับ ในตัวเจ้า Xiaomi นะครับ 11T Pro นะครับ ผมได้ทำการใช้มาแล้วสักพักแล้วผมก็ทำการแกะกล่องให้ดูว่าข้างในกล่องนะครับ มันมีอะไรครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ ตัวนี้คือเป็นตัวแรม 8 ROM 256 นะครับ ที่ผมได้มาใช้นะครับผม ตัวแรม 8 ROM 128 นะครับ ก็คือราคาเริ่มต้นนะครับก็คือ 16,990 บาท ถือว่าเป็นราคาเริ่มต้นที่โอเคมากครับ กับ CPU ที่ได้มาก็คือ Snapdragon นะครับ 888 นะครับผมรองรับตัว 5G ด้วยนะครับผม ตัวนี้ผมได้มาคือราคา 18,900 ประมาณ 18,900 ครับ 90 บาทประมาณนี้แหละครับผมที่ผมได้มานะครับ ก็คือถ้าตัวท็อปนะครับจะเป็นแรม 12 จิก ROM 256 นะครับ อันนี้คือแรม 8 ก็ถือว่าโอเคครับ ผมเหลือแรม 8 นะครับของ Xiaomi นะครับ หน้าจอตัวนี้ครับก็คือขนาด 6.67 มันเหมือนอารมณ์เหมือน Poco F3 ครับผมหน้าจอใกล้เคียงกันครับ แต่หน้าจอตัวนี้ครับเป็นหน้าจอที่รองรับแบบว่าเป็น Dolby Atmos ก็คือรองรับฟังก์ชันลำโพงนะครับ 2 ตัวนะครับ ตัวนี้ผมใช้มาคือลำโพงเสียงดีมาก แล้วก็กล้องหลังคือดีมากครับที่ผมได้มา แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นประมาณแบตเตอรี่ก็คือ 5,000 มิลลิแอมป์ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนะครับผมตัวเลนส์หลักก็คือ 108 นะครับ 108 เมกนะครับ แล้วก็เลนส์ ultra wide 8 ล้านนะครับ แล้วก็เลนส์ macro นะครับ ก็คือ 5 ล้านพิกเซลนะครับ ตัว T กับตัว Pro นะครับผม T Pro กับ T ธรรมดาก็คือฟังก์ชันกล้องนี่เหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่ CPU ข้างในก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ผมจะขอแกะนะครับ ตัวที่แถมมาให้ก็คือ1ครับก็คือเคส ส่วนมาก Xiaomi นะครับ ก็จะแถมเคสมาให้เราด้วย นี่ผมชอบมาก เป็นเคสใสนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเคสใสนี่ครับ เป็นเคสใสนะครับที่แถมให้เราด้วย นี่ครับ นี่เลย ตัวเคสใสนะ แล้วก็นี่ครับ ตัวเครื่องนะครับก็จะบอกสเปคข้างหน้าว่าสเปคเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ ก็คือกล้องนะครับถ่ายได้สูงสุดนะครับ ก็คือ 108 เมกนะครับพิกเซลนะครับ ถ้าผมพูดผิดก่อนหน้านี้อาจจะหลงพูดผิดตัวเลขผิดก็ขออภัยด้วยนะ แล้วก็สามารถรองรับ fast charge ได้สูงสุดนะครับ ก็คือโหรองรับ Hyper Charge ได้สูงสุดเลยนะครับ มันชื่อว่า Hyper Charge ครับ ก็คือรองรับสูงสุดที่ 120 วัตต์โหโอเคมากครับ แล้วก็หน้าจอนะครับ 120 เฮิร์ตซ์นะครับ ขนาด 6.67 นิ้วนะครับ ก็ตามนี้เลย นี่นะครับผมจะให้ดูอุปกรณ์ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปดูตัวเครื่องนะครับ ตัวที่ชาร์จแถมมาก็คือเป็นตัวนะครับ ตัวนี้เลย สายชาร์จเป็น Type A to Type C ครับ แล้วก็หัวชาร์จที่ให้มานะครับ ก็เป็นหัวชาร์จขนาด 120 วัตต์ ก็คือใหญ่มากครับผม ใหญ่จริงครับ หัวชาร์จเกือบเกือบเท่า ใหญ่กว่าหัวชาร์จของ iPad อีกครับผม ผมให้ดูกัน หัวชาร์จ iPad อยู่ไหนล่ะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ อันนี้คือหัวชาร์จ 20 วัตต์นะครับ ก็ประมาณนี้ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ ก็คือใหญ่ครับ เกือบๆ 2 เท่าตัวนะครับ แล้วก็หนักครับ หนักกว่าการอยู่ครับ ใหญ่ครับ ใหญ่จริงครับ ตัวอะแดปเตอร์มาถือว่าไม่กักนะครับ ให้อะแดปเตอร์มาแถมไม่เหมือนบางยี่ห้อครับผม ให้แค่สายชาร์จมา อันนี้ไม่ขอเอ่ยนะ <laughs> นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะพูดถึงกันเลย นี่ผมจะขอแกะก็ไม่มีอะไรครับในกล่อง นี่ครับ อันนี้ตัวเครื่องนะครับ ก็จะหุ้มมาแบบนี้ครับ อันนี้เป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ นี่เลยครับ ผมให้ดูใกล้ๆนี่ อันนี้อาจจะมีมือนะครับ เพราะว่าผมได้ทำการเปิดเครื่องแล้วก็ทำการ test ทำการลองใช้มาแล้วครับ แล้วผมก็มาแกะกล่องให้ดูพอคร่าวๆนะครับ ผมไม่ได้กรีดกล่องนะครับ แต่ผมแกะให้ดูว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ นี่ อันนี้เป็นสีดำนะครับ ผมว่าสีดำมันเงาดีมากเลยครับ ผมนี่ เงาดีนะครับ แล้วก็การจับใครเคยจับ Poco F3 จะอารมณ์คล้ายๆกันเลยครับ ผมก็คืออารมณ์แบบเบาๆ หน้าจอก็เท่ากันครับ แล้วก็สีสันถือว่าสวยงามใช้ได้ครับผม แต่แนะนำว่าเปลี่ยนวอลเปเปอร์ใหม่นะครับ ถึงจะสวยนะครับ หน้าจอ แต่หน้าจอ AMOLED 120 Hz คือเลื่อนจริงครับ การ touch screen นี่แนะนำครับติดฟิล์มซื้อแยกมาของยี่ห้ออื่นก็ได้ครับที่มันลื่นครับ มันลื่นอยู่แล้ว แต่ถ้าจากโรงงานนี่ผมว่ามันหนืดๆไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ นี่เลยครับผม อันนี้กล้องนะครับ กล้องก็จะดีไซน์คล้าย Oppo F3 ครับใกล้เคียงกันครับผม นี่ก็จะมานี้ อันนี้คือตัวลำโพงนะครับ นี่ลำโพงติดอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีนี่ครับ แล้วก็จะสกรีนนะครับคำว่าตัว Harman Kardon ครับ เพราะว่าลำโพงปรับแต่งโดย Harman Kardon นะครับลำโพงเสียงมันเท่ากับตัว T ธรรมดาครับ แต่เสียงมันจะมีมิตินิดนึงครับ เพราะว่ามันปรับแต่งโดย Harman Kardon นะครับ เฉพาะรุ่น T Pro นะครับ นี่หน้าจอสวยนะครับผมใช้งานมาผมรู้สึกว่าการดู Netflix เป็น L1 ดูแบบ High Def โอ้ชัดแจ๋วครับ แล้วก็ดู YouTube ชัดแจ๋วรองรับ HDR ด้วยครับผมหน้าจอสีสันสวยงามจริง อันนี้ผมไม่อวยครับ อันนี้ผมทดลองใช้มาแล้วครับ ผมจะพูดให้ฟังนะครับว่าเป็นไงบ้าง กล้องนี้กินขาดแน่นอนครับ กล้องคือสวยงามมากครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูตอนนี้เลยก็ได้ อันนี้ถ่ายให้ดูนะครับ เลนส์ซูม เลนส์ wide นี่ อันนี้คือเลนส์ ultra wide นะครับผม นี่ก็จะแบบนี้ครับ คือถ่ายเมื่อกี้ครับเห็นไหมครับ สีสันมันแบบโอเคมากเลยครับ สวยงามครับ ผมชอบเลนส์ normal ครับ ก็คือมันถ่ายแล้วปกติสีสันมันไม่เหลืองครับ รุ่นก่อนหน้านี้ผมใช้มาพวก T 10 T Pro อย่างเงี้ยผมว่ากล้องมันยังเหลืองครับ แต่รุ่นนี้กล้องมันไม่ปรับเหลืองนะครับ ก็คือว่าโอเคมาก การเล่นเกมนะครับที่ผมเล่นมานะครับ ตัว ROV ตัว Free Fire Map ตัว PUBG หรือว่าเกม Genshin Impact ที่ผมเล่นมาคือไหลลื่นครับ Snapdragon 888 คือไหลลื่นจริงครับ แต่เครื่องบางทีมันเครื่องมันร้อนเร็วครับผม แนะนำว่าเราเล่นคืออย่าชาร์จแบตเล่น แนะนำว่าถอดสายชาร์จก่อนที่จะมาเล่นนะครับ การชาร์จนี่ไม่ถึง 20 นาทีครับเต็ม บอกเลยไม่ต้องไปเล่นครับ เราไปอาบน้ำเสร็จแบตเต็มครับ ผมตกใจมาก เพิ่งเคยใช้ 120 วัตต์ปกติใช้ของ iPad ปกติใช้ของแบบว่าของ Samsung 33 วัตต์ของรุ่นก่อนๆที่เป็น 45 วัตต์เนี้ย คือตัวนี้ 120 วัตต์ คือจัดเต็มมาก คือแบบให้มาคือสเปคคุ้มมากครับ แล้วก็กล้องคือสวยมาก อันนี้ผมยืนยันเลยว่ากล้องสวยมากครับ มันดีจริงครับ อันนี้ผมไม่ได้อวยนะครับ คือว่าหน้าจอสีสันสวยงาม จอเป็น AMOLED ด้วยนะครับผม นี่ กล้องถ่ายรูปก็ถือว่ากล้องหน้าคือว่าโอเคครับ เดี๋ยวผมถ่ายกล้องหน้าให้ดูกัน อันนี้พรีวิวสั้นนะครับ ไม่ใช่มารีวิวนะครับ นี่ อันนี้คือกล้องหน้าครับผม เห็นไหมครับ กล้องหน้าคือแบบแจ่มดีครับ ไม่ต้องใช้แอปครับ เพราะว่ากล้องหน้าปรับหมวด Beauty ให้แล้วครับผม <laughs> นี่เลย ถือว่ากล้องหน้าคือโอเคมากครับ ในตัวเจ้า Mi 11T Pro ครับ ก็คือ Xiaomi 11T Pro นั่นเองครับผม นี่ ถือว่าโอเคมากครับ ฟังก์ชันต่างๆ คล้ายๆ ใครเล่นเขาเล่น F3 ไป Poco F3 ใกล้ๆเคียงกันครับ ไม่ถึงว่าความแรงกินขาดกันเท่าไหร่ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ แต่ทัชสกรีนนะครับ ดีจริง ตัวสัมผัสหน้าจอคือไหลลื่นจริงครับ ไหลลื่นกว่าตัว Poco F3 อาจจะมีบั๊กนิดหน่อย เพราะว่ามันเพิ่งเปิดตัวครับ อาจจะรออัปเดต เพราะว่าตัว Poco F3 นี้อัปเดตมานานแล้วครับผม ถือว่าโอเคนะครับกับตัวนี้ โอเค Netflix ดู L1 ได้สบายครับ รองรับ Full High Def ได้ครับผม เล่น IG เล่น Twitter เล่นต่างๆครับ ไหลลื่นดีครับ ไม่มีปัญหาครับในการใช้งานที่ผมใช้งานมาจริง ๆ เลยนะ นี่ เล่น YouTube เสียงดังฟังชัด ลำโพงคือชอบมากครับ ลำโพงเสียงดีมาก เดี๋ยวเปิดเสียงให้ดูแล้วกัน ผมเปิดเสียงให้ดูครับ เดี๋ยวขอไปที่ นี่ เห็นไหมครับ ลำโพงสองตัวครับ ขับด้วย Harman Kardon นะครับตรงนี้ คือโอเคมากเลยครับผม ถือว่าโอเคครับ ทุกอย่างมันลงตัวนะครับ กับงบที่เราจ่ายไป ผมว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคานะ แล้วก็แนะนำครับติดฟิล์ม ติดฟิล์มที่เราซื้อมาจาก Shopee หรือว่ามาจากอื่นเป็นฟิล์มกระจก แนะนำนะครับ มันจะลื่นขึ้นเยอะเลยนะครับผมในการใช้งานนะ นี่เลย ก็สรุปว่าวันนี้นะครับผมจะมาพรีวิวสั้นๆ แล้วก็แกะกล่องไปในตัวด้วยนะครับสำหรับวันนี้ PrePlay นะครับ ขอขอบคุณครับ อยากให้ผมเม้นทำอะไรกับเครื่องนี้ก็คอมเมนต์ใต้ลิงก์ YouTube ของผมได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ